สวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างโอ๋เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น แท่นจีนนะครับ แท่นจีน ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ได้ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ไฟไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นที่ตัวไหนนะครับ แล้วก็ได้ทำการทำความสะอาดแล้วก็ไล่บัตรจีเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาลองเสียบปลั๊กดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะ ติดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองเทสก่อนครับ กดว่า ไม่ติดนะครับ ไม่สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คไฟดูก่อนครับ ว่า จะเป็นที่ตัวไหนนะครับ ซูมสักนิดนะครับ อันดับแรกให้เราลอยหอก่อนนะครับ ถอดหอก่อนครับ ไทเตอร์ฮอก็จะอยู่ตรงนี้ ให้ถอดทำการถอดเซนเตอร์ฮอแล้วก็คร่อมหลอดครับ เดี๋ยว เช็คดูก่อนครับว่าทรานซิสเตอร์ฮอช็อตหรือไม่นะ อืม ปรากฏว่าทรานซิสเตอร์ฮอช็อตนะครับ ไม่แน่ใจว่าช็อตจากตัวอื่นหรือไม่หรือว่า ช็อตแค่ตัวทรานซิสเตอร์ฮอเองนะครับ เดี๋ยวเราไป วัดกระแสดูก่อนนะครับ เราจะทำการคร่อมหลอดนะครับ ใช้หลอดไส้นะครับ ใช้หลอดไส้แล้วคร่อมระหว่างขาซีฮอและกาวนะครับ ก็จะทำการวัดไฟนะครับ ว่าภาคจ่ายไฟทำงานปกติหรือไม่นะครับ คร่อมคร่อมหลอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะเสียบปลั๊กดูกัน ก็จะทำการวัดไฟนะครับ ว่า ไฟ ที่ภาคจ่ายไฟจ่ายมาได้เท่าไหร่นะ นี่คือ มีไฟมานะครับ หลอดไส้ติดนะครับแล้วก็มีเสียงทรานซิสเตอร์ฮอไดนะครับทำงานนะครับแสดงว่าติดนะครับมีสัญญาณส่งจากภาค ควบคุมภาค ไอ ซี นะครับส่งไปที่ ส่งสัญญาณฮอไปที่ทรานซิสเตอร์ฮอได แล้วก็มีเสียงทรานซิสเตอร์ฮอไดทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดไฟดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะ จิ้มไฟครับ ร้อยร้อยแปดโวลต์นะครับวัดไฟได้ร้อยแปดโวลต์แสดงว่าภาคจ่ายไฟ ทำงานปกตินะครับ ทีนี้เราก็ตัดภาคจ่ายไฟออกไปว่าอาจจะเกิดที่ภาคจ่ายไฟ ทำให้เครื่องไม่ติดนะครับเราก็ตัดภาคจ่ายไฟออกไปนะครับ ว่าภาคจ่ายไฟทำงานปกตินะครับอันนี้ก็คือวิธีการเช็คนะครับ เช็คที่หนึ่งก็คือเช็คไฟนะครับไฟที่ขาซีฮอนะครับว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณร้อยห้าถึงร้อยสามสิบโวลต์นะครับโดยประมาณนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับเกือบทุกยี่ห้อ ส่วนมาก ภาคจีนหรือว่าแผงจีนนะครับแผงจีนก็จะอยู่ไฟที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าโวลต์ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่รุ่นของบอร์ดนะครับ แล้วก็จะเป็นซัมซุงหนึ่งร้อยสิบห้าโวลต์ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าโวลต์ นะครับถ้าเป็นซัมซุงนะครับก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเราวัดไฟได้แล้วก็ตอนเราเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเข้าปุ๊บแล้วก็มีเสียงออกมาจาก แผงวงจรนะครับ เหมือนเสียงฮอสตาร์ทนะครับ เบาๆนะครับก็แสดงว่าทรานซิสเตอร์ฮอไดมีสัญญาณป้อนเข้ามาทรานซิสเตอร์ฮอไดทำงานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าภาคจ่ายไฟทำงานปกติภาค ไอ ซี ควบคุมทำงานปกติ ทีนี้เราก็ไปเจาะจงที่ภาคฮอนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับภาคฮอ นะครับ การที่ภาคฮอนะครับ การที่ทรานซิสเตอร์ฮอช็อตได้นะครับก็จะเกิดจาก หลายหลายรูปแบบนะครับหลายอย่างนะครับ หนึ่ง เป็นที่ตัวมันเองนะครับใช้งานไป นานๆนะครับอาจจะเสื่อมสภาพแล้วก็ทำให้ตัวของมันร้อนร้อนแล้วก็ช็อตด้วยตัวของมันเองนะครับ แค่เปลี่ยน แค่เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ฮอก็สามารถ ดูได้ปกติก็มีเหมือนกันครับเคยเจอนะ อันที่สองเกิดจาก ซีแดม นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเสื่อมสภาพเสียหายแล้วก็ทำให้ตัวมันช็อตนะครับ อันที่สามเกิดจากไฟแบกนะครับไฟแบกช็อต ไฟแบกรั่วนะครับทำให้ทรานซิสเตอร์ฮอ ช็อตนะครับ ก็จะมีอยู่ สามสี่ แบบหลักๆนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คดูกันว่าเป็นที่ตัวไหนนะครับ โดยการ ดูนะครับดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ ก็ดูได้แค่สายตานะครับว่ามันมีตัวไหม้อยู่หรือไม่นะครับมีตัวช็อตไหมนะครับ มีรอยช็อตอยู่หรือไม่นะครับ ดูที่ตัวไฟแบกด้วยนะครับ ก็จะดูที่ตัว ไฟแบกรอบๆตัวไฟแบกว่ามีรอยไหม้อยู่หรือไม่นะครับรอยช็อตอยู่หรือไม่นะ ถ้าปกติแล้วก็ไม่เป็นไรนะ แล้วมีตัวอะไรตัวไหนอุปกรณ์ R หรือว่าไดโอดช็อตอยู่หรือไม่นะ ถ้าเป็นไดโอดเราก็สามารถวัดได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำการ ใส่ทรานซิสเตอร์ฮอล ตัวที่ ตัวที่ดีนะครับเพื่อจะทำการ เช็คว่ามันจะสตาร์ทหรือไม่หรือว่า จะเป็นที่ตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมไปหาทรานซิสเตอร์ฮอลก่อนนะครับ ส่วนแผงวงจรจีนก็น่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ฮอลชนิดที่มี damp นะครับ แล้วเรามาลองมาใส่ดูแล้วก็เปิดดูอีกครั้งว่าจะมีภาพติดขึ้นมาหรือไม่ถ้าเกิดว่าติดมีภาพ แล้วก็ลองไปสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่า ดูได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับความร้อนอะไรมากมายก็จะ แสดงว่าเป็นที่ตัวทรานซิสเตอร์ฮอลมันเสื่อมสภาพเองนะครับเพราะว่าการใช้งานของทรานซิสเตอร์ฮอลของทีวีก็จะ มีความร้อนสะสมอาจจะทำให้ตัวมันเสียด้วยตัวมันเองก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปค่อยไปดูกันนะครับ เบาๆ ตัวนี้ก็จะเป็น ดี สองสี่เก้าเก้า นะครับเดี๋ยว ดี สองสี่เก้าเก้า นะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ มี damp นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ที่มี damp นะครับ ก่อนใส่แล้วก็ทำการวัดดูก่อนนะครับว่ามันช็อตหรือไม่ เพื่อความแน่ใจ เราลองใส่ดูนะครับ เราถอดหลอดคร่อมออกนะครับ แล้วก็ทำการบัดกรีขาทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าโชคดีก็อาจจะไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นเสียหายนะครับหรือว่าไฟแบกช็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ทรานซิสเตอร์ฮอลไปแล้วช็อตนะครับ เราก็ต้องไปไล่ตัวอื่นนะครับตัวหลักๆก็น่าจะเป็น ซี damp นะครับ ซี damp ตัวแดงๆนะครับ ซี damp ตัวสีแดงๆนะครับ ส่วนแถบนี้นะครับเราต้องไล่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอาจจะวัดไม่รู้เรื่องนะครับ หรือว่าตัวสุดท้ายก็คือเป็นไฟแบกนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วช็อตอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กดูกันเลยครับ ว่าจะสตาร์ทหรือไม่นะ สตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้สตาร์ทนะครับ ไม่ตัดนะครับ ตอนนี้สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมลองดูภาพ เดี๋ยวจะหันจอมานะครับ ติดนะครับ ภาพมานะครับ แต่ไม่เต็มจอทางแนวนอนนะครับ สังเกตดูนะครับ ด้านบนไม่เต็มจอนิดนึงนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นที่ภาคเวอร์นะครับ นิดหน่อยนะครับ น่าจะเปลี่ยนซีเวอร์น่าจะได้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ช็อตนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ เป็นที่ทรานซิสเตอร์ฮอลเสื่อมสภาพเองของตัวมันเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็น่าจะ ปิดงานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ไล่บัตร G ตัว C ตัวไหนที่มันบวม แล้วก็ไล่เปลี่ยนให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดงานเป็นที่เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆในการซ่อม อันนี้หน้าการนี้เพื่อนๆหลายท่านที่เป็นช่างที่ เก่งแล้วก็ ง่ายเลยนะครับ อาการแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่ยังไม่เคยซ่อมก็อาการนี้ก็พอซ่อมได้นะครับ สามารถรับชมคลิปช่างโอก็ ก็ซ่อมได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆ นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพราะว่า จะได้ทำคลิปออกมา ให้เพื่อนๆได้รับชมให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ก็มีอะไรที่จะแนะนำผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่า จะให้ทำยังไงนะครับ อธิบายยังไงอะไรยังไงนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ ก็พยายามทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากที่สุดนะครับ แต่เพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่า พื้นฐานของแต่ละเพื่อนๆแต่ละท่านมันไม่มันไม่เท่ากันนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่เข้าใจเป็นบางจุดนะครับ วันนี้ช่างโอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ